สวัสดีนักศึกษานะครับ วันนี้นะครับเราจะสู่การเรียนปฏิบัติการวาดเส้นนะครับในครั้งที่ 10 นะครับ โดยครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์หุ่นกันนะครับ หุ่นที่เราจะเขียนในสัปดาห์นี้ก็คืออุปกรณ์นะครับ เครื่องเขียนที่เราใช้ในทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับ ดินสอ EE แล้วก็ตัวหนีบกระดาษนะครับ หลังจากนั้นเราลองมาวิเคราะห์รูปทรงกันนะครับ ก็คือตัวหนีบกระดาษนะครับ จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะแล้วก็จะมี ขาสองขานะครับ ที่ว่าเป็นเราง้างสำหรับการหนีบนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ แล้วก็รูปทรงของดินสอก็จะเป็นรูปทรงกระบอกนะครับ ในแนวนอนเนาะแต่ก็จะมีเหลี่ยมสันนะครับ แต่ว่าเราจะ เขียนนะครับในเส้นตรงก่อนนะครับ ก่อนจะมาแบ่งเป็นเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวลองลงมือปฏิบัติการวาดเส้นกันเลยครับ นะครับ วิธีการร่างภาพเนาะก็คือว่าในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเขียน วัตถุ 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ วิธีการของอาจารย์นะครับ ก็คือจะแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับดังเส้นที่เห็นก่อนเนาะ แล้วทีนี้เราก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ารูปทรงของดินสออยู่ระยะหน้านะครับ ก็จะกระเถิบอยู่มาด้านล่างกระดาษนะครับ แล้วก็รูปทรงของ ตัวคลิปหนีบกระดาษนะครับ จะอยู่ในระยะหลังนะครับ จะกระเถิบไปอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับ เห็นประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็สังเกตนะครับว่าตามแบบนะครับว่ามุมดินสอเนี่ยมันเอียงมาขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวมุมของคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมันมีความ เอียงหรือว่าแปรผันกับรูปทรงของ มุมครับระหว่างตัวดินสอกับคลิปเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงครับ อันนี้คือเราต้องสังเกตนะครับ ทีนี้เราตัดรายละเอียดไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดู รูปทรงกระบอกก็คือเป็นรูปทรงที่ขนานกันก็คือจะเป็นรูปทรงดินสอแบบนี้แหละในแนวนอนนะครับ ส่วนรูปทรงคลิปนะครับเรายังไม่ต้องไปดูถึงตัวขาหนีบตัวเราดูโครงสร้างโดยหลักมันก่อนนะครับ วิธีการร่างของอาจารย์นี่คือ1นะครับร่างตรงมุม หามุมฐานตรงนี้ก่อนปึ๊บนะครับแล้วก็เขียนเส้นล่างนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวระนาบนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเขียนเส้นที่มันทะแยงด้านหลังเนี่ย ซึ่งจริงๆนะครับ มันก็จะไม่ค่อยตรงกับรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่เราเคยเขียนเท่าไหร่เพราะจุดตรงนี้นะครับ ตรงจุดสูงสุดของตรงเนี้ยมันจะไม่ได้อยู่จุดกึ่งกลางนะครับ มันจะป้านนิดนึง เราหามุมนี้ก่อน พอเราได้มุมนี้ปุ๊บเราค่อยลากมาบรรจบนะครับ มันจะเป็นรูปทรงแหลมๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะ ใส่รายละเอียดต่อไปนะครับ นะครับ ทีนี้เนาะเรามาดูวิธีการร่างโครงสร้างของอาจารย์นะครับ จากที่เราแบ่ง หาจุดกึ่งกลางภาพได้แล้วใช่ไหมครับเรานึกเลยนะครับทรงรูปทรงกระบอกเนี่ยคือหรือรูปทรงดินสอเนี่ยจริงๆมันคือเส้นขนานกันนะครับแล้วเราค่อยมาแบ่งเหลี่ยมเนาะเพราะดินสอตรงนี้มันจะมีเหลี่ยมเราลองลากเส้นเนาะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับแล้วก็ปลายมันจะแหลมเป็นแบบนี้ นะครับเราก็ค่อยขึ้นโครงว่าตรงไหนมีส่วน เว้าส่วนโค้งครับลองสังเกตแล้วก็ล่างตามแบบที่ตาเห็นเลยนะครับก็จะออกมาเป็นรูปทรงดินสอ แต่อันนี้นะครับสิ่งที่จะยากของภาพนี้ก็คือรูปทรงของคลิปหนีบกระดาษนะครับก็คือโดยโครงสร้างหลักเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์เขียนให้เราดูคือจะขึ้นเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราจะยึดก็คือมันจะมีขา ของตัวหนีบเนี่ยมันจะมีสองฝั่งนะครับจากฝั่งตรงนี้ฝั่งนี้นะครับระนาบตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าเราจะต้องแบ่งครึ่งของรูปทรงนี้นะครับเพื่อเป็นจุดแกนกลางนะครับของขาถ้าเราไม่แบ่งเนี่ยเราไม่มีเส้นตรงนี้นะครับไอ้ตัวขาหนีบเรามันจะไม่ได้ทิศทางกับรูปทรงตรงนี้นะครับมันก็จะเบี้ยวส่วนตัวล่างก็เหมือนกันนะครับตัวล่างจะใช้การแบ่งเส้น กึ่งกลางนะครับของ ฐานตรงพื้นตรงนี้นะครับแบ่งครึ่งเลย กึ่งกลางนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดในเอกสารด้วยประกอบด้วยก็ได้นะครับ ก็จะแบ่งกึ่งกลางปุ๊บพอเราได้กึ่งกลางปุ๊บนะครับเราก็จะเขียนนะครับโดยลักษณะของ ตัวคลิปหนีบเนี่ย มันจะเป็นเหล็กแผ่นนะครับที่จะตีแล้วก็จะม้วนตรงนี้นะครับสำหรับสอดขาเนาะ ขามันก็จะออกมาตรงนี้ครับเราลองแบ่ง ซ้ายขวาเท่าๆกันแล้วก็ลากไปหาจุดกึ่งกลางที่เราแบ่งไว้นะครับโดยกะคะเนส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับที่ตาเห็นก่อนที่จะลงน้ำหนักแสงเงาต่อไปนะครับ มาดูการลงน้ำหนักแสงเงานะครับอาจารย์จะลงก็คือตัวดินสอนี้ก่อนเนาะ เรามาวิเคราะห์ก่อนนะครับจากรูปทรงที่เห็นเนาะจุดที่เข้มสุดอาจารย์ว่าน่าจะเป็นตัวของไส้ดินสอนะครับที่จะมีสีดำเนาะแล้วก็ ตรงปลายของดินสอนะครับที่ว่าจะมีสีดำเหมือนกันแต่จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่า EE สีขาวเราก็จะเว้นเอาไว้นะครับส่วน นะครับจุดที่น้ำหนักกลางก็น่าจะเป็นตัวสีน้ำเงินตรงนี้แต่เราจะสังเกตนะตรงสันมันจะมีแสงนะครับทำให้มันเกิดเหลี่ยมสันนะครับเราก็ควรจะเว้นเอาไว้นะครับและจุดที่เบา หรือว่าน้ำหนักบางที่สุดก็คือตรงเนื้อไม้นะครับที่ดินสอเราตรงนี้เดี๋ยวลองมาลงกันนะครับ ครับจุดเด่นก็จะประมาณตรงนี้ครับตรงปลายดินสอเนาะคือมันจะดำ แต่ว่ามันจะมีตัวหนังสือสีขาว ที่เขียนคำว่า EE นะครับเราก็จะเว้นเอาไว้นะครับ แล้วก็จะเว้นเงาส่วนที่เป็นสัน นะครับมันจะเป็นเงาสะท้อนเนาะเพราะว่ามันเป็นสันทำให้ ลักษณะรูปทรงเนี่ยเราเห็นชัดว่า มันคือเป็นสันนะครับ พองานมันมีรายละเอียดนะครับตัวหนังสือแบบนี้มันก็จะดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เราก็ค่อยๆเก็บแต่ว่าตรงติดกับสีดำนี้เนาะเราสังเกตเห็นว่ามันเป็นขอบขาวเราก็ เว้นเอาไว้เลยนะครับเว้นเอาไว้ น้ำหนักความเข้มนะครับอาจารย์ดูแล้วก็คือตรงปลายนี้กับปลายดินสอพอๆกัน เราลองสังเกตดูนะครับปลายดินสอมันในความดำมันก็จะมีน้ำหนักของมันด้วยนะครับ โอเคนะครับเห็นไหม น้ำหนักที่เข้มละทีนี้เดี๋ยวเรามาลงน้ำหนัก กลางกันนะครับก็คือตัวแท่งสีน้ำเงินจุดตรงนี้นะครับลงน้ำหนักตรงตัวดินสอเนาะอาจารย์จะมีเส้นที่แบ่งขีดไว้ตรงนี้เว้นเอาไว้อาจารย์คือจะเว้นขาวนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวของ สันดินสอนะครับมันจะเป็นส่วนของแสง ก็จะเว้นไว้ก็ค่อยๆลงนะครับลงน้ำหนัก กลางไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้2น้ำหนักแล้วเนาะน้ำหนักเข้มสุดแล้วก็น้ำหนักกลางนะครับทีนี้เราลองมาดูตรงเปลือกไม้เปลือกไม้เนี่ยจะเป็นน้ำหนักที่บางที่สุดนะครับเราก็มาเก็บเลยเราได้น้ำหนักเข้มละกลางละเราก็ลงน้ำหนักของเปลือกไม้นะครับเบาๆพอนะครับ เราก็จะสามารถแยกเขาเรียกว่าแยกสีเนาะจากวัสดุของมันได้ ลงเบาๆมันก็จะมี ช่วงเหลี่ยมช่วงสันอยู่นะครับว่า จุดไหนเข้มจุดไหนเป็นแสงเลยนะครับเราลองดูแยกเนาะอาจารย์ก็จะพยายามลงให้เบาที่สุด นะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของดินสอก็ เสร็จนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงตัวน้ำหนักของคลิปหนีบกระดาษต่อนะครับ นะครับต่อไปก็คือเราจะมาลงในส่วนของตัวคลิปหนีบกระดาษนะครับนักศึกษาจะเห็นนะครับว่ามันมีอยู่2วัตถุที่ คนละสีกันก็คือ ตัวคลิปเลยเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับแต่ก็เคลือบเงาเหมือนกันนะครับแต่ตัว ขาหนีบเนี่ยตรงขาหนีบของคลิปเนี่ยก็จะเป็นสีสแตนเลสนะครับก็จะดูมันวาวเนาะทีนี้อาจารย์ก็จะมีวิธีการอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์จะมาลงในส่วนของ ตัวคลิปแล้วกันนะครับซึ่งมันจะเป็นน้ำหนักสีดำเนาะแต่ว่าในน้ำหนักสีดำเนี่ยด้วยความที่มันเป็นวัสดุที่มันเคลือบเงาเนี่ย มันก็จะมีส่วนระนาบตรงเนี้ยด้านบนเนี่ยที่มันโดนแสงนะครับก็จะมีความสว่างกว่านะครับในแต่ละจุด เดี๋ยวเราลองมาลงกันดูนะครับ ที่การอาจารย์นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับอาจารย์จะลงน้ำหนัก กลางไปก่อน ทั้งหมดยังไม่ได้เว้นเอาไว้นะครับแต่จุดไหนเราจะดำเราก็ ค่อยมาใส่นะครับเราจะเว้นนะครับเราจะไม่ไปโดนตัวส่วนขานะครับเพราะขาจะเป็นวัตถุ อีกชนิดหนึ่งนะครับแสงเงาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ค่อยๆลงไปเรื่อยๆแล้วน้ำหนักกลางเราค่อยมาเน้นนะครับในแต่ละจุดนะครับ ในคลิปนะครับ ความดำเนาะดำที่สุดมันน่าจะอยู่ในตรงพวก ส่วนของ มุมนะครับ ที่มันอยู่ลึกเข้าไปนะครับ เป็นหลุมลึกลงไปนะมันก็จะดำที่สุดอาจารย์ก็ลงไปเลย นะครับ ภายในตรงนี้ตรงนี้แล้วก็มีร่องตรงนี้นะครับ ตรงไหนดำเราก็ สามารถใส่ได้น้ำหนักได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำหนักที่เข้มที่สุดในภาพนี้ละ ครับเราสามารถกดน้ำหนักได้เต็มที่เลยนะครับแล้วเราก็ค่อยมา สังเกตดูว่าครับว่ามัน มีแสงมีอะไรยังไงนะครับ ในส่วนที่เราจะต้องสังเกตเพิ่มเติม ส่วนระนาบนะครับ ตรงเป็นส่วนพื้นที่กว้างตรงนี้อาจารย์ว่าไม่ค่อยดำเท่าไหร่ จะดำบริเวณสันของขอบตรงนี้นะครับเราก็ค่อยลงไปเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ก็จะมาลงเห็นไหมว่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงน้ำหนักเทาเพิ่มนี่แหละ แต่ว่าเราจะเห็นแล้วว่ามันมีจุดที่ มันดำที่สุดนะครับ เราได้ลงครบหมดแล้วทีนี้เราก็ค่อยมาเก็บน้ำหนักเทา ซึ่งมันเป็นวัตถุเดียวกันก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนที่โดนแสงนะครับ มันก็เลยจะมีน้ำหนักที่อ่อนกว่านะครับ เราก็มาเกลี่ย แล้วมันก็จะมีน้ำหนักเข้มอีกทีก็คือตรงเงานะครับ ของขา ที่มันสะท้อนกับตัววัตถุนี้นะครับ แล้วเราก็มาลงเก็บอีกทีนึงก่อนจะลง ขานะครับ เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ บอกนักศึกษานิดนึงนะครับจริงๆ ถ้าเราสังเกตดีๆเนาะตัวคลิปหนีบกระดาษจะมีความหนานะครับ แต่มันหนานิดเดียวเองอาจารย์ก็จะเว้นขอบขาวไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน เป็นวัตถุที่มันมีมันเป็นเหล็กแผ่นเนาะ ก็จะมีความหนานิดนึงนะครับ เราลงเว้นเอาไว้ นิดนึงบางๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราได้ครบถ้วนแล้วนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนะครับ เราก็จะเหลือชิ้นส่วนสุดท้ายเนาะก็คือส่วนที่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็ลักษณะเหมือนเราเขียนแก้วสแตนเลสนั่นแหละครับ มันก็คือว่ามันจะมีส่วนที่สว่างจัดแล้วก็เข้มจัดนะครับ อยู่ในเนื้อเดียวกัน มันก็เลยทำให้เกิดความมันวาวนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลงดูกันนะครับ สังเกตนะครับ trick ของอาจารย์เนาะก็คือว่าอาจารย์จะขีดเลยเส้น ดำตรงขอบของสแตนเลสแล้วก็จะมีเส้นดำอีกน้ำหนักหนึ่งนะครับ อยู่ตรงกลางเส้นเลยนะครับ แต่เราจะเว้นขาวไว้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ มันจะมีทั้งจุดที่เข้มและจุดที่สว่างนะครับ มันจะเกิดความมันวาวตรงนี้แหละแล้วเราค่อยมาทำกันนะครับในแต่ละส่วน นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเห็นไหมว่ามัน มีทั้งน้ำหนักเข้มและน้ำหนักสว่างนะครับ อยู่ใกล้ชิดกัน มันก็เลยทำให้เกิดเงาสะท้อนนะครับถึงตัวขาวัตถุให้มันดูเป็นมันวาวคล้ายสแตนเลสนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กับขาด้านล่างที่เราได้ร่างเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายของงานชิ้นนี้นะครับ ลงเส้นเข้ม ตรงกลางระหว่างตัวแกน มันจะเข้มเลยแล้วเราก็แบ่งแสง ที่มันสว่างเอาไว้นะครับ มันก็จะเกิดเป็นเงาสะท้อนนะครับ ทำให้ ตัววัตถุดิบเราแยกกันนะครับ ว่ามันมีความมันวาวจริงๆนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะทำมาทุกครั้งก็คือมาเก็บก่อนรายละเอียดอาจารย์ก็จะลบ เศษสิ่งสกปรกออกครับ แล้วเราที่เราจะเก็บขั้นตอนสุดท้ายคือลงน้ำหนัก เงาตกกระทบที่พื้นนะครับ ทำก็มาเก็บรายละเอียดนะครับว่าจุดไหนลบออกนะครับ ก็สมบูรณ์ขึ้นเห็นไหมพอมันมีเงาเนาะ ทีนี้ก็เหลือลงตัว นะครับในส่วนของเงาคลิปเนาะก็จะมีเข้มบริเวณนี้แค่นั้นนะครับแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือจะ มีเงาตรงขาตรงนี้นะครับลองใส่ดู มันจะมีบางช่วงที่มันไม่ติดพื้นมันก็จะเว้นขาวเอาไว้นะครับ เราลองดู ก็คือ มันก็จะเป็นเงาที่เป็นรูปขาของตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเงาสะท้อนประมาณนี้นะครับสัปดาห์นี้ก็ จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับโดยมีโครงสร้างของ สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็รูปทรงกระบอกที่เป็นดินสอครับโอเคครับสวัสดีครับ